มื้อนี้วันที่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แปดนาฬิกายี่สิบนาที เช้านี้ อากาศนี่สุดยอดอีหลีมื้อนี้ หิมะก็ลงมาแหน่มื้อคืน เมื่อวานนั่นก่อนตกแฮงอยู่ขาวเต็มหมด นี่แหละอากาศโดยรวมมื้อนี้ <coughs> เดี๋ยวไปบ่เห็นหยังละทางหลังนี่ มืดเบิดละ คาดว่ามื้อนี้หิมะอาจสิลงแฮงนะ เป็นลักษณะนี้ ตอนเช้าก็เย็นลักษณะนี้แหละ <coughs> หนาว เย็น